มามามาครับผมโอ้ยเดือ อ้าวหน้าหน่อยถือฝน งามคักเลยเด้อบัดนี้พี่น้อง กล้วยก็ถือฝน ว่าสิมาตัดปีกล้วยครับ ฝนตกก่อน แล้วมื้ออื่นพุ่นล่ะ ไปสิมาใหม่ เพิ่งค้ำได้ห้าต้น ฝนตกแล้ว ดีเนี่ยแต่ว่ามีลมครับมีแต่ฝน มันก็คือแบบช่วงที่ฟ้าไม่ฝนใหม่แต่มันลมแห้งอีหลีอันนี้มีแต่ฝนซื่อๆ ตกแห้งๆในเขาแห้งๆ สวัสดียามเช้าครับพี่น้องครับ พาพี่น้องมาตัดปีกล้วยครับว่าสิตัดตั้งแต่เมื่อวานนะครับ นี่นะครับเด้อปีกล้วยที่พร้อมสิตัดมันสิยาวลงแบบนี้นะครับ ตัดเลย นะครับวิธีตัดปีกล้วยครับ บ่ยากนะครับ ตัดแล้วก็เก็บนี่ออกผมเฮ็ดคลิปสอนหลายแล้วครับ หลายคลิปแล้ว นี่ก็เก็บออก แล้วก็ เอาแนวผูกไว้ นี่เอาเครื่องไม้ไม้ไว้ นะครับผูกไว้นะครับอันนี้เดี๋ยวผมใส่ไปก่อนเดี๋ยวผมจะมาผูกอีกอยู่ มือเดียวครับบ่ถนัด ไปย่างเข้าไปข้างในครับพี่ กำลังงามเลย เกิดห้าหวีประมาณนี้ครับ ห้าหวีหกหวี บ่เกิดหลายหวีนะครับ เพราะว่ามันเป็นน้ำดินน้ำนะครับโอ้ยผมเห็นทางอุบลนี่เกิดหลาย ปลูกไว้กินเอาไว้หลายหวีได้นะครับแต่เฮาปลูกขาย เอาไว้ประมาณเจ็ดหวีนี่สิพอดีนะครับ หน่วยมันค่อยสิยาวดี เอาไว้หลายๆหวีมันจะเฮ็ดให้กล้วยเฮาหน่วยสั้น มันมันบ่ผ่านมาตรฐานเพิ่นนะครับ มันสั้นหลาย อืม ค้างไว้ ตัดแล้วก็ห้าสิบห้ามื้อนะครับเด้อ สามารถตัดขายได้เลย เกินได้นะครับ หกสิบมื้อ เต็มที่หกสิบมื้อนะครับเด้อ ถ้าเกิน ถ้าเกินหลายกว่านั้น หน่วยกล้วยเฮามันจะแตก ฝนเพิ่งตกนะครับ เมื่อวานนี้ก็ตก ตกเบิดคืนเลย อืม คือมืดแท้ โอเคครับ อันนี้ไว้ก่อน สามต้นนี้ อันนี้สุดหน่อยนะครับนี่ มันแตกปีหลายแล้ว พู้นทางมันก็เต็มเลย งดใส่ปุ๋ยนะครับเด้อ ก่อนที่สิขาย หนึ่งเดือน ว่าซั่นก็บ่ผ่านมาตรฐานเพิ่นอีกแหละ กล้วยเฮามันจะแฉะ ตัดสียาวๆเลยนะครับ เหลือไว้ยาวๆเลย เพราะว่าอันนี้มันก็จะแห้งเข้าไป แห้งเข้าไป ถ้าตัดสั้นหลาย มันจะแห้งเข้าไปติดตัวนี้ครับ มันจะเฮ็ดให้ ให้หวีสุดท้ายเราเสียนะครับ ต้นนี้ต่ำแห้งครับ อืม แปดต้นนี้ มาครับ อันนี้จะตัดเครื่องปีเบิ่ง โอ้ ใบแหม คือเป็นจั่งซี้ อืม ปาดออกไปเลย อืม นี่ตัดเครื่องปี ปั๊บ เรียบร้อยครับ ตัดเครื่องปี กับตัดปีออกเบิดเลย ผมว่ามันก็คุณค่าส่ำเก่าเด้ครับ ลูกใหญ่บ่ใหญ่มันก็ส่ำเก่าครับ แล้วแต่ อ่า มันขึ้นอยู่ที่เราบำรุงทีแรกเลยนะครับ ถ้าปุ๋ยบ่พอน้ำบ่พอ เฮ็ดจั่งใดมันก็หน่วยบ่ใหญ่ ตัดปีครึ่งหรือว่าตัดออกเบิดก็หน่วยน้อยคือเก่านะครับ ถ้าปุ๋ยเราบ่ใส่เลยนะครับ นอกจากใส่ว่าดินดีคักอีหลีนะครับเด้อ หมายไว้นะครับ ค่อยสิจำได้ว่ามื้อนั้นเราตัดจักต้น ไปเขียนวันที่ไว้ มาครับต้นหนึ่งทางพี่สังเกตเบิ่งนะครับกล้วยหอมพี่น้องท่านใดที่ จงแบบว่าจงไว้หลายๆหวีนะครับหวีมันก็สิบ่เป็นแบบนี้นะครับมันจะบ่ค่อยสั้นขึ้นแบบนี้ส่วนมากมันจะออกเป็นคือกล้วยน้ำว้าเลยนะครับมันจะแท่งตรงออกข้างไปเลยนะครับ ถ้ามันหลายหวีนะครับอันนี้ อันนี้ไปบ้านหา ว้า เครือนี่ เครือนี่ใหญ่แห้ง เครือนี่ก็หานะครับ ตัดปึ๊บตัดยาวๆไปเลยเพื่อจับน้ำนะครับ เพอยามเฮาตัดเฮาก็สิได้จับหม้องนี้เด้ยามเฮาตัดขาย อืมบรรยากาศดีดีเช้านี่ อ่า สิบต้นนี้ครับ ที่จริงมันก็ พอตัดหลายอยู่แต่ว่า ผมสิให้มันเป็นอีกชุดหนึ่งเนี่ยนะมันยังมันยังบ่เต็มที่ ที่จริงถ้าจะตัดก็ตัดได้เลยนะครับแต่ว่าตัวนี้เราต้องตัดแบบนี้ ตัดประมาณนี้ให้ ให้ปีมันรุดมันรุดแล้วก็ หัวขวนมันจะมาประมาณนี้ฮอดนี่เราก็เอาไปจับนำ เอ้ยสวยงามคักเด้อ มาครับมาเบิ่งต้นนี้ต้นสุดท้ายนะครับ เริ่ม แตกปีไล่กัน ต้นนี้แถวนี้แตกปีเกือบเบิดแล้วนะครับแถวนี้ แถวนี้ประมาณเท่าใดล่ะยี่สิบ ยี่สิบต้นแถวนี้ครับ เอามือหักก็ได้นะครับอืมปึ๊บ เรียบร้อย อันนี้มีสี่หวีนะครับ ปลูกกล้วยในนานี่แหละครับดีที่สุดสำหรับผมหน้าฝนครับ เฮาบ่ต้องรดน้ำเลย <laughs> ปล่อยฝนตกอย่างเดียว หน้าหนาวก็ปลูกได้แต่ว่าหน้าหนาวมันแห่งเบิ่งยากเด้อครับเด้อ หน้าหนาว บ่ว่าสิเป็นเชื้อรา เป็นหนอนนะครับมาเบิดหน้าหนาว ใบเหลืองใบหยังนี่มาเบิดเลยนะครับ อันนี้ใบเหลืองก็เป็นน้ำฝนนะครับ ให้ตัดออก ฝนมันตกแห้งเกินไป ตกแห้งแล้วก็ดิน มันมันมันแบบชุ่มน้ำอยู่ตลอดเวลามันก็เฮ็ดให้ใบเฮาเหลืองเป็นธรรมดานะครับเป็นจั่งใดทางนี้ อันนี้ก็เก็บเก็บใบข้างบนออกเลย โอเคครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้ครับบ่มีอิหยังหลายครับ พาพี่น้องมาเข้าสวนกล้วยนะครับตัดปีกล้วยยามเช้าๆครับค่อยพ้อกันมื้อหน้าครับ ฝากพี่น้องกดติดตามให้ผมนำนะครับเพื่อสิบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆครับสำหรับมื้อนี้ ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ